นอกจากนั้นแล้วในวันเดียวกันนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อไปติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนและก็เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนโดยท่านรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมาย้ำเลยครับว่าทุกของพี่น้องประชาชนทุกเข็นของพี่น้องประชาชนคือทุกอันดับที่หนึ่งที่รัฐบาลจะต้องดูแลซึ่งในขณะนี้นั้นทางกรมบัญชีกลางได้มีการอนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอทั้งเห็นชอบหลักเกณฑ์การให้เงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบขยายวงเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณีฉุกเฉินและให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาแล้วครับในการเพิ่มเติมเป็นจังหวัดละ100ล้านบาทจาก20ล้านบาทรวมถึงมีการอนุมัติปฏิบัตินอกเหนือหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและในวันนี้ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายจะให้ทางกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานต่างๆนำรถยานพาหนะไปพาพี่น้องประชาชนที่รักของผมทั้งหลายกลับบ้านด้วยความปลอดภัยกันต่อไปแล้วครับแล้วก็ให้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยได้กำชับให้ผู้ว่าราชการนายอำเภอและก็ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วครับเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่โดยทันทีทันใดทันด่วนกันเลยครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสูงสุดเป็นอันดับแรกเลยครับนอกจากนี้แล้วยังเตรียมประกาศมาตรการช่วยเหลือลดค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าในช่วงเกิดเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนขาดรายได้ไปนั้นก็ไม่สามารถไปทำงานได้ตามปกตินั่นเองครับเรียกว่าช่วยเหลือครอบคลุมในทุกมิติกับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุตามจังหวัดแนวชายแดนกันด้วยครับพี่น้อง